สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาทำในเรื่องของบราวนี่ Red Velvet นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูวัตถุดิบกันก่อนว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนที่หนึ่งเลยเราจะต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะ165 กรัม นะคะ ต่อจากนั้นก็เป็นเนยนะคะ170 กรัมนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกให้เอาเนยกับน้ำตาลทรายใส่ในอ่างผสม ให้นำเนยกับน้ำตาลทรายมาละลาย นะคะ ให้ละลายลักษณะแบบนี้ ให้เนยละลายลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อละลายเรียบร้อยแล้ว เนยละลายเรียบร้อยแล้ว ให้ยกลงมาพักไว้ ให้ยกออกพักไว้นะคะ step ที่2นะคะ ให้ทุกคนนำแป้งเค้ก 95 กรัมนะคะ ใส่ในที่ร่อนแป้ง ตามด้วยผงฟูนะคะ ตามด้วยผงฟู ตามด้วยเกลือนะคะ และตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ร่อนให้เข้ากันค่ะ1ครั้ง ร่อนให้เข้ากัน1ครั้งนะคะ เจอเศษแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนนำไปทิ้งได้เลย ก็จะได้สำเร็จเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะนำเนยกับน้ำตาลที่ละลายแล้ว ใช้เครื่องตีใช้ความเร็วต่ำนะคะ สปีดต่ำ ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไข่2ฟองที่เติมวานิลา2ช้อนชาแล้วทยอยใส่ไปทีละฟองค่ะ ให้สังเกตว่าลักษณะของไข่กับน้ำตาลเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเข้มกลายเป็นสีเหลืองอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ให้หมด2ฟองค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้นำสีแดง โยเกิร์ตและน้ำส้มสายชูที่เราผสมไว้แล้วในถ้วยแบบนี้นะคะ ผสมแบบนี้แล้วใส่ลงไปค่ะในอ่างผสม ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วให้ปิดเครื่องนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนไว้แล้วลงไปในอ่างผสมนี้ ให้ใช้พายางหรือตะกร้อมือนะคะตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยแป้งผงฟูนะคะ เกลือนะคะร่อน1ครั้งแล้วก็เอามาผสมกับส่วนผสมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งประกอบไปด้วยไข่แดง น้ำตาลทราย เนยนะคะ ผสมให้เข้ากัน เป็นลักษณะเนื้อเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เติมช็อกชิพลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วพักแป้งไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำครีมชีสนะคะใส่ในภาชนะนะคะพร้อมด้วยจะประกอบไปด้วยไข่แดง1ฟองค่ะน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็วานิลานะคะเราจะตีให้เข้ากันค่ะ ครีมชีสเมื่อนำออกจากตู้เย็นแล้วเนี่ยมันจะมีความ คือมันยังแข็งอยู่นะคะนักศึกษาต้องเอามาตั้งไว้ข้างนอกให้มันคลายตัวนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ speed ต่ำตีค่ะ ตีครีมชีสให้เนื้อละเอียดเนียนนะคะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตีให้ครีมชีสเนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ในระหว่างที่ตีนี้ให้ใช้พายยางตะล่อมครีมชีสลงมาด้วยค่ะ เพราะว่าครีมชีสมันจะเกาะอยู่ที่อ่างผสมนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ให้ขึ้นฟู เสร็จแล้วเติมไข่แดงลงไปค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ลักษณะครีมชีสที่ได้จะเนียนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาประกอบกันค่ะ มาดูวิธีการประกอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำสองส่วน แป้งที่เราผสมและพักไว้แล้วได้นะคะ ให้คนอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อกี้เราพักไว้แป้งมันจะนอนก้นนะคะ เสร็จแล้วเทลงพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ที่ปูด้วยกระดาษไขนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ พยายามปาดอ่างผสมนะคะ เอาแป้งออกไปให้หมดค่ะ เมื่อขนมใส่ลงเข้าไปในพิมพ์แล้วพยายามเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เสมอกันแล้วก็เคาะ 2-3 ครั้งเพื่อเป็นการไล่อากาศนะคะ เมื่อใส่แป้งลงไปในถาดพิมพ์เคาะไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นำครีมชีสที่เราเตรียมไว้ตีไว้เนี่ยค่ะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้ทั่วนะคะ ใช้ช้อนค่ะหรือพายยางก็ได้ปาด ไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้แหลมนะคะใช้ด้านที่มนนะคะไม่ใช้ด้านแหลมนะคะเขียนลายลงไปค่ะหมุนให้เกิดลาย เสร็จแล้วก็เคาะอีก2 ครั้ง แล้วก็นำไปอบนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักศึกษาเนี่ยนำมาเข้าเตาอบที่ไฟอุณหภูมิ 165 องศาใช้เวลานาน 20-25 นาทีนะคะ เมื่อนำ เค้กบราวนี่ออกจากเตาอบแล้วนะคะนักศึกษารอให้มันเย็นก่อนเสร็จแล้วเราถึงจะมาวัดขนาดตัดวิธีการตัดนะคะให้ใช้มีดที่เป็นคมเลื่อยแบบนี้สำหรับตัดเค้กวัดขนาดเรียบร้อยแล้วเวลาตัดอย่ากดลงไปให้ใช้วิธีการเลื่อยค่ะ นะคะ ให้ใช้วิธีการเลื่อย ค่อยๆหั่นเลื่อยลงไปค่ะถ้ามีดติดลักษณะแบบนี้ให้ทุกครั้งที่จะตัดครั้งต่อไปต้องเช็ดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานำไปหั่นเลยมันก็จะยิ่งติดเข้าไปอีกและเค้กเราก็จะเสียทรง เราวัดเรียบร้อยแล้วเราตัดเลย ค่อยๆเลื่อยลงไปค่ะ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วจะได้ชิ้นตามที่นักศึกษาวัดขนาดไปของแต่ละกลุ่มนะคะรอให้ขนมเย็นก่อนแล้วนักศึกษาถึงจะมาใส่แพ็กเกจของตัวเองไว้นะคะขนมต้องเย็นนะคะถึงจะแพ็คลงกล่องได้ถ้าขนมไม่เย็นแล้วนักศึกษาแพ็คลงกล่องมันจะทำให้ขนมเราแฉะนะคะเก็บไว้ได้ไม่นานแล้วจะทำให้มันเสียเร็วนะคะเพราะฉะนั้นขนมเราต้องเย็นเก็บไว้ได้กี่วัน อยู่ข้างนอกควรจะเก็บเข้าตู้เย็นเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นครีมชีส ถ้าจะอยู่ในตู้เย็นเก็บไว้ได้7วัน และนี่นะคะก็คือผลงานในสัปดาห์นี้นะคะนั่นก็คือบราวนี่ Red Velvet นะคะนักศึกษาสามารถนำไปประยุกต์นะคะสามารถจัดตกแต่งจานเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราได้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเจอกันในเรื่องของการทำแยมนะคะพายและซูเฟ่นะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ